รู้จักผมพูดคุยกับผมติดตามได้ที่ www อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net
คำถามต่อมาครับเจ้ากรรมนายเวรมีจริงไหมครับอาจารย์แล้วเขาไม่ไปเกิดเหรอครับผม
คือเจ้ากรรมนายเวรมีจริงไหมก็ต้องเอาอย่างนี้ กรรมนะกรรมก็คือการกระทำเจ้ากรรมก็คือ ผู้ที่เปรียบเสมือนสมมตินะคำว่าเจ้าหนี้อ่ะอย่างเงี้ย
อืม
นะ กรรมคือการกระทำฉะนั้นการกระทำมีจริงเราได้ทำจริงๆอย่างนี้นะมันก็มีเจ้ากรรมแล้ว นะเหมือนสมมติอาจารย์อยู่ดีๆเดินไปตบหัวแบงค์
อ่า
เป็นไงแบงค์ก็เป็นเจ้ากรรมอาจารย์แล้วนะเพราะอาจารย์ได้กระทำแล้วได้กระทำแล้วมันก็มีเจ้ากรรมแล้ว
ครับ อ๋อเป็นเจ้ากรรมเรียบร้อย ครับ
มีวงรอบของมัน แล้ว พระเจ้าก็ได้อธิบายนะครับไว้ว่า กรรมที่กระทำแล้วมันจะส่งผล ในกาลถัดไป นะส่งผลในท่ามกลางคือส่งผลในทันทีส่งผลในท่ามกลางและส่งผลไปในถัดไปอย่างนี้นะ ฉะนั้นนี่คือสิ่งที่พระเจ้าอธิบาย ถ้าเรา เชื่อนะหรือไม่เชื่อกว่านั้นอันนี้คนที่ถามเพราะเขาไม่รู้ไง เราก็ต้องพิสูจน์นะครับเราต้องพิสูจน์นะฉะนั้นสมมุตินะ ถ้าอาจารย์เดินไปตบหัวแบงค์อย่างแรงปั้ง กรรมจะส่งผลในทันทีแบงค์อาจจะสวนกลับมาเลยปั้ง
ครับ
นะ
แต่อันนี้ไม่ต้องพิสูจน์นะครับอาจารย์
หรือถ้าแบงค์ หรือถ้าแบงค์เกรงใจแบงค์ ไม่สวน แต่
ครับ
เจ้ากรรมได้เกิดขึ้นแล้วก็คือแบงค์มีความเจ็บแค้นในใจแล้ว มีความไม่พึงประสงค์มีความคับแค้นใจมีความอาฆาตพยาบาทเกิดขึ้น มีกรรมที่ผูกกันแล้วมันผูกกันทันทีเลยนะเพราะอะไรแบงค์ก็ต้องขุ่นข้องหมองใจแล้วว่า อาจารย์ทำแบงค์ทำไม
ครับ
อย่างเงี้ยนะ โดยที่แบงก์ก็ต้องการคำอธิบายว่าเอ้า ทำไมทำผมอย่างนี้ มาทำผมทำไมเห็นไหม มันเกิดการผูกกันขึ้นมาทันทีเลย ผูกในจิตของแบงค์ทันทีเลยว่า เดี๋ยวแบงค์ต้องหาเวลาถามซะหน่อยละ แบงค์ต้องอยากจะถามแล้วแบงค์ไม่พอใจเลยเห็นไหม มันผูกอัตโนมัติเลยนะ
ครับ
พระเจ้าจึงอธิบายว่า เมื่อมีการกระทำสิ่งใดลงไปปั๊บ กระทำกรรมปุ๊บกรรมส่งผลในทันทีกรรมส่งผลในท่ามกลางกรรมส่งผลในเวลาถัดไปมันเกิดขึ้น มันจะเกิดขึ้นในอนาคตเสมอนะครับฉะนั้นการที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตเสมอเนี่ยวันนี้เรานั่งอยู่ตรงนี้ แสดงว่ากรรมที่เคยกระทำในอดีต กำลังมาส่งผลณปัจจุบันของเราอยู่ นะฉะนั้นถ้าถามว่าเจ้ากรรมนายเวรมีจริงไหมก็เนี่ยอาจารย์ได้อธิบายแบบนี้นะว่ากระทำปุ๊บมันผูกกันเลย ผูกทันทีนะถึงแม้เป็นกรรมดีหรือกรรมไม่ดีสมมติถ้าเป็นกรรมดีนะ อาจารย์มาชมแบงค์แบงค์ ตัดผมหล่อมากเลย ถูกใจอาจารย์เอาไป 2,000 ละกัน
ครับ โอ้โฮดีมากเลย
เป็นค่าถูกใจ เป็นค่าถูกใจ
ครับ
กรรมก็ผูกกันทันทีเลยแบงค์ก็ ปลื้มปิติแล้วมีความสุขได้รับคำชมได้ตังค์แบงค์ก็รู้สึกดีจังเอ้ยโอ้อาจารย์มาให้ตังค์โอ้ผูกเลยแบงค์ผูกความรู้สึกแล้วความรู้สึกที่ดีต่อกันมันก็ผูกกันทันทีเลย เนี่ย และแบงค์ก็อยากจะช่วยงานได้ดีเลยโอ้ดีจังเลยอาจารย์มาให้ตังค์โอ้คราวนี้แบงค์ก็มีจิตใจมีกำลังวังชามีความรู้สึกปลื้มปิติ ก็อยากจะทำดีต่ออาจารย์บ้างเห็นไหม กรรมมันจะผูกกันทันทีอัตโนมัติฉะนั้นไม่ว่าเราทำอะไรตอนนี้ มันมีเจ้าทันทีเลย นะฮะเจ้ากรรมเกิดขึ้นทันทีและผูกกรรมทันทีด้วย
ครับ
ผูกเป็นกรรมดีหรือผูกเป็นกรรมไม่ดีนะสมมติเราตบยุงตัวหนึ่งนะ ตบเพี้ยมันตายนะไอ้ยุงตัวนั้นมันผูกใจเจ็บเลยนะมันรอตบเราบ้าง
อะฮะ
มันรอฆ่าเราบ้างเลยนะ เพราะมันเป็นขนาดนี้นะฉะนั้นใครที่แบบเผลอหนอไปตบยุงตบยุงนะโอ้โหมันรอฆ่าเรามั่งนะจะบอกให้
ครับ
มันเป็นอย่างนั้นอย่างพระพุทธเจ้าเคยเกิดเป็นแพะนะต้องไปถูกเขาฆ่า500ชาติอะไรเงี้ย มันผูกกันอยู่อย่างนี้เลยกะทำปุ๊บมันผูกกันทันที
จนกว่าจะขาดกรรมใช่ไหมครับอาจารย์
โอเคไหม จนกว่าจะสาแก่ใจจนกว่าจะกรรมจะขาดออกจากกันสมมุติอาจารย์ตบหัวแบงค์อย่างรุนแรง นะฮะ
ครับ
แบงค์ต้องเตรียมทำอะไรให้สาแก่ใจอะไรเงี้ยประมาณนั้น เป็นอย่างเงี้ยนะมันเป็นเช่นนั้นนะครับ
ครับ ครับเป็นครับอีกคำถามหนึ่งครับอาจารย์คำถามต่อเนื่องการที่พวกเราเนี่ยครับได้มาเจอกันแล้วผมได้มาเจอทุกๆคนหรือว่าใครก็ตามเนาะถือว่าเป็นการทำกรรมร่วมกันไหมครับอาจารย์
ครับ ร่วมกันสิก็อย่างเมื่อกี้ที่อธิบายเรื่องเจ้ากรรมนายเวรเนี่ย กระทำอะไรไปปุ๊บมันผูกกันทันที ผูกเลยนะเช่นการที่พวกเรามาเจอกันด้วยสายยานหลวงปู่เทพโลกอุดรเนี่ย พวกเราคือกลุ่มคนที่ได้กระทำกุศลกรรม กระทำสิ่งที่เป็นบุญกุศลร่วมกัน พอทำบุญกุศลร่วมกันปุ๊บจิตใจโสมนัสพร้อมกันจิตใจปลื้มปิติพร้อมกันแล้วผูกกันไว้ทันทีเลยมันผูกกันทันทีเลยนะว่าเราอาจจะหันหน้ามาร่วมกันว่าเราเคยสร้างวัดด้วยกันเราเคยทนุบำรุงพระศาสนาด้วยกันแล้วเราก็บอกกันอีกอธิษฐานกันอีกว่า เราขอมาสร้างบุญสร้างบารมีร่วมกันอีกนะ แล้วณวันนั้นพวกเราทุกคน เห็นดีเห็นงามพร้อมกันว่า เราจะทำร่วมกันอีก มันก็ผูกกันทันทีเลยปั๊บเลยแล้วก็ฝังลงในสัญญาขันธ์นะ มนุษย์เราเนี่ยนะเกิดมาเนี่ยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ มันจะฝังคำสัญญาฝังความจำลงในสัญญาขันธ์ของตัวเราเลยเพราะดวงจิตเนี่ยนะดวงจิตเนี่ยนะ เวลาที่ร่างกายมันแตกสลายปั๊บดวงจิตเนี่ย มันไม่มีเพศนะมันไม่บอกด้วยว่าเป็นชายหรือเป็นหญิง แต่มันจะใช้ความจำได้หมายรู้เนี่ยณขณะนั้น สมมติชาตินี้อาจารย์ขณะตายเป็นผู้ชาย ดวงจิตนี้มันก็จะฝังค่าไว้ก่อนว่า
ครับ
ฉันคือกฤษณะฉันคืออาจารย์กฤษณะ นะเพราะจิตมันจะไม่มีเพศ จิตมันเป็นก้อนพลังงานพลังงานหนึ่งนะแล้วมันก็ไป ก๊อปปี้สิ่งนี้กลับเข้าไปอีกนะพวกเราทุกคนสร้างกุศลกรรมร่วมกัน เราจึงต้องกลับมาพบกันอีก ด้วยผลของแรงกรรม นะเพราะอะไรสมมุติเราเคยอธิษฐานกับหลวงปู่เทพโลกอุดร และมันฝังอยู่ในสัญญาแล้วนะพอมันฝังไปแล้ว พอ ชาตินี้ เรามาได้ยินคำว่าหลวงปู่เทพโลกอุดรอีก มันเกิดขึ้นในสัญญาเลยในจิตใจเลยแล้วแรงปรารถนาเดิม ที่มันเคยฝังอยู่เนี่ยมันก็นำพาเลยเฮ้ย หลวงปู่เทพเหรอ เราเคยปรารถนา อะไรมันก็วิ่งมาหากันอย่างเงี้ยเป็นอย่างนี้ นะฉะนั้น การที่เรามาพบเจอกันไม่มีเหตุบังเอิญนะครับหรือพบเจอกันด้วยเหตุที่ดีหรือไม่ดีก็ไม่มีเหตุบังเอิญมันเป็นแรงกรรมที่ส่งผลมา พบกันนะแล้วกรรมในท่ามกลางกรรมในการถัดไปเนี่ยมันก็ส่งผลไงให้มาพบกันนะส่งผลเมื่อถึงเวลาปัจจัยถึงพร้อมมันก็ส่งผลให้พร้อมกันอย่างนี้
ครับผม โอเคครับคำถามต่อมาครับอาจารย์โรคต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับผมเกิดจากกรรมในอดีตใช่ไหมครับเอ้ยเกิดจากการทำบาปในอดีตใช่ไหมครับอาจารย์
โรคภัยไข้เจ็บใช่ไหม
ใช่ครับเช่นโรคปวดเข่าปวดข้อโรคอะไรพวกนี้
ไม่ใช่กำเนิดโรคในจักรวาลนะ โรคภัยไข้เจ็บนะก็คือ
ครับผม ครับผม
อย่างที่บอกไปไง ว่า กรรมมันจะส่งผลณปัจจุบัน นะ โดยเฉพาะนะ การที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บเจ็บป่วยอย่างเงี้ยนะครับเกิดขึ้นจากการเบียดเบียนชีวิต ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์ โรคภัยไข้เจ็บนะ
ครับ
มันจะเบียดเบียนชีวิตอย่างนี้ เช่นนะใครที่ไปทำอะไรเกี่ยวกับการเบียดเบียนชีวิตแบบระยะยาวนะแบบระยะยาวเช่น เลี้ยงปลาเอาไปฆ่า หรือทำขายอาหาร ขายอาหารสดอะไรเงี้ยนะขายหมูขายอะไรยาวๆอย่างเงี้ยนะ กรรมก็จะส่งผลให้เป็นโรคแบบเรื้อรัง ยาวๆบางคนเป็นโรคตั้งแต่กำเนิดบางคนเป็นโรคที่รักษาไม่หายเพราะเราทำมาเรื้อรังอ่ะทำนานอ่ะอย่างเงี้ยหรืออย่างเงี้ยนะใครที่ช่วงโควิดเนี่ย เบียดเบียนเรื่องหน้ากากเบียดเบียนเรื่องวัคซีนเบียดเบียนเรื่องชีวิตคน พวกนี้นะจะเป็นมะเร็ง เป็นโรคอะไรที่ระยะยาวเป็นโรคอะไรที่มัน หนักหนาสาหัสอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ ฉะนั้นโรคภัยไข้เจ็บเนี่ย มันเกิดขึ้นจากการที่เรา ได้เบียดเบียนชีวิตนะครับเบียดเบียนชีวิตคนอย่างเงี้ยนะคนหรือสัตว์โอเคไหม
ครับผมเมื่อสักครู่ที่อาจารย์บอกว่าเลี้ยงปลาเพื่อเอาไปฆ่าครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเป็นส่วนใหญ่ที่เป็นเกษตรกรนะครับเราเลี้ยงเพื่อนำมาเป็นอาหารประทังชีวิตอันนี้จะบาปไหมครับอาจารย์
คือบาปไหมถ้าพระเจ้าก็บอกไว้แล้วว่า ศีลนะศีลห้าหนึ่งห้ามฆ่าสัตว์เลย แต่เราฆ่าเขา นะฆ่าเขาก็แปลว่าเราเบียดเบียนเขาแล้วหนึ่งคือเราเบียดเบียนแล้ว นะเพราะถ้าถามว่าบาปไหมก็ต้องบาปเพราะเราไปเบียดเบียนชีวิตเขา เขาก็มีลูกเขาก็มีครอบครัวนะเราไปเบียดเบียนเขาแล้วบาปไหมบาปแน่นอน
ครับ
แต่มันจะต้องมีการฆ่าแบบ มี วิธีการ นะ สมมติเราฆ่าเพื่อมาประทังชีวิต
อือฮึ
นะ เราก็ต้อง ขออโหสิกรรมกับเขา นะส่วนเขาจะอโหสิหรือไม่ก็อีกเรื่องนึงบุญกับบาปมันคู่กันเลยนะเราทำบาปเราต้องได้บาปเราทำบุญต้องได้บุญ เราฆ่าเขาเราอโหสิกรรมเขาและเราขอว่าเลือดเนื้อชีวิตเขาเนี่ยมาต่อยอดบำรุงชีวิตเราเพื่อเราจะทำดีเพื่อเราจะเผยแผ่พุทธศาสนานะแล้วเราก็อุทิศบุญให้เขาเพื่อส่งให้เขาไปเกิดเป็นเทวดาอย่างนี้นะอย่างนี้เขาอโหสิเลยนะเพราะอะไรจากเดิมเขาเป็นเดรัจฉานเขาเป็นปลาอยู่ แล้วเราช่วยฆ่าเขาแต่ส่งให้เขาไปเป็นเทวดา อย่างนี้เขาโอเค โอเคไหมฉะนั้นมันต้องมีวิธีการว่า ถ้าเราฆ่าแล้ว ส่งกำลังบุญ อันมหาศาลให้เขาเพื่อให้เขา ไปที่ที่ดีกว่าเดิมอย่างนี้นะครับ แต่ไม่ใช่ว่าฆ่าเล่น ตกปลาเล่นๆแล้วเอาขึ้นมาตากจนแห้งตายอะไรเงี้ยโอ้โหเงี้ยอันนี้หนักเลยโอเคไหม
ครับผม
ครับ
โอเคแล้วอีกอันหนึ่งก็คือเราเอาไข่มาจากแม่ไก่ เป็นการเบียดเบียนสัตว์ไหมครับอาจารย์
คือไข่ลมนะมันมีไข่ลมกับไข่ฟักนะ ถ้าไข่ลมเนี่ยไม่บาปนะเนื่องจากว่ามันเป็นธรรมชาติของสัตว์ที่เขาปล่อยออกมาเหมือนเราสมมตินะธรรมชาติของเราเล็บมันงอกไปเรื่อยๆแล้วเอาเล็บไปใช้ประโยชน์ อย่างเงี้ยนะ เล็บมันงอกเรื่อยๆแล้วเอาเล็บไปใช้ประโยชน์บาปไหม ไข่ลมมันก็เป็นธรรมชาติที่มันไข่ออกมาโดยที่ไม่ได้ปฏิสนธิ ไม่มีชีวิตไม่มีจิตวิญญาณนะแต่ถ้าเอาไอ้ไข่ข้าว ไอ้ที่มันมีชีวิตแล้วเนี่ย อันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะ พอเข้าใจไหมครับพอเข้าใจนะ
สำหรับท่านใดนะคะที่เพิ่งเข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมนะคะกดติดตามให้เปลี่ยนคำว่าติดตามแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะจะให้กดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดโอกาสดีๆแล้วก็คลิปใหม่ๆ อย่างมีไลฟ์สดแล้วก็ฤกษ์ดีๆแบบนี้นะคะ ถ้าท่านลืมกดนะคะ มันจะดีเลย์นะคะ แล้วก็ท่านจะมาดูอีกทีคือพิธีจบแล้วนะคะ ฉะนั้นอย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ
ครับนอกจากนี้นะครับยังมี2เพจนะครับนั่นก็คือเพจอาจารย์กฤษณะภูสิทธิ์อุดมกับเพจเปิดดาวรู้ทันดวงครับอย่าลืมมากดติดตามด้วยครับหรือถ้าอยากรู้จักอาจารย์ให้มากขึ้นนะครับจะมี www อาจารย์กฤษณะภูสิทธิ์อุดม .net นะครับภายในเว็บจะมีโหราศาสตร์ธรรมะข้อปฏิบัติแล้วก็มนต์พิธีมนต์คาถาแล้วก็โครงการร่วมบุญทำดีกับอาจารย์กฤษณะครับ
ใครที่อยากพูดคุยกับผมนะครับสามารถกดลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับเข้ามาพูดคุยกันได้เป็นกลุ่ม Open Chat นะครับคุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะสามารถคุยกันถามเรื่องธรรมะถามอะไรได้ทุกเรื่องยกเว้นถามดวงนะถ้าท่านจะถามเรื่องดวงถามลัคนาติดต่อที่
ค่ะ
Line @OpenDown นะครับแล้วผมยังมีช่องอีกช่องหนึ่งก็คือช่องธรรมะนะครับสถาบันพลังพุทธานุภาพนะครับก็จะพูดถึง ธรรมะต่างๆโครงการร่วมบุญทำดีต่างๆนะครับรวมไปถึงบทสวดมนต์เสียงสวดมนต์ใครสวดไม่เป็นสวดมนต์คาถาไม่เป็นท่านเปิดคลิปและสวดตามไปได้เลยนะครับอันนี้ก็จะดีมากฝากไปกดติดตามนะครับเปลี่ยนให้เป็นคำว่าติดตามแล้วแล้วกดกระดิ่งเอาไว้นะเวลามีคลิปดีๆปุ๊บท่านจะได้มารับชมก่อนเลยวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ